เนาะพี่จู พี่จูมัวเล่นอยู่นู่นแหละหนาวเราเราแอบกินสองคนพ่อพ่อ หนาวบอกว่าพ่ออย่าเสียงดังนะ พี่จูเดินไปนู่นแล้ว พี่จูเดินไปนู่นแล้วดูลูกชาย เงียบค่ะแม่แม่ต้นหนาวอยู่เป็นมากฉลาด พี่จูมัวอยู่นู่นแหละ ต้นหนาวเนาะ ไอ้ยิ้มหวานแล้วยังวันเนี้ย
ยิ้มหวานอะไรมาเอา
พ่อ พ่ออย่าเสียงดังนะเรากินสองคนเดี๋ยวพี่จูมาแล้วนุ่น จูมาแล้วค่ะแม่ จูมาแล้ว มาแล้ว พี่สาวตัวป่วนมาแล้วพ่อนนทรีคุณร้อยมาแล้ว อ่ะป้อนพี่หนาวก่อนพ่อ ดูพี่จูมาถึงอ่ะงอน เดี๋ยวให้น้องกินด้วยลูก โอ้ป้อป้อป้อนน้องเหรอ เมื่อกี้พี่จูมัวเดินเล่นน้องอ้ำอ้ำกับพ่ออร่อยเลยนี่ งาน้อยๆเขานั่น ดูหน้าพี่จู
อืม
อร่อยไหมหนาว อร่อยไหมลูก พี่จูก็นั่งลงด้วยนั่งลงให้เรียบร้อยลูก
พี่จูนั่งลง จูเนียร์
นั่งลงให้เรียบร้อย
จูเนียร์นั่งลง จูเนียร์นั่งลงก่อน
จูเนียร์นั่งลงอะไรจูเนียร์นั่งทับน้อง
จูเนียร์นั่งลงมาเร็ว จูเนียร์นั่งลง
ไม่เอาไม่นั่งทับน้องลูก
จูเนียร์นั่งลงก่อน จูเนียร์นั่งลงนั่งลง โอ้ย
โอ้ย
เห็นไหมน้องเดือดร้อนแล้ว
น้องเดือดร้อนแล้ว
เฮ้ย
เดือดร้อนเพราะพี่จู
ไหนน้องเดือดร้อนเลย น้องเดือดแล้ว
เดือดร้อนพี่จู หนาววะพี่จูมาถึงก็ลุงลังเลยพี่จูเนี่ย
น่ะทิ้งใหญ่ๆไป
พี่จูพี่จูพี่จูจะขี่หนาวพ่อ
อุ้ย
ไม่ดูตัวเองเลย โอ้ยจะขี่น้อง ยายบน
ยายบ่นแล้ว
ยายได้ยินเสียงพี่หนาวร้อง
ยายบ่นแล้ว
หนาวแค่ทุใจเฉยยายก็เป็นห่วง
นี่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 นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงลูก พี่จูพี่จูไม่เรียบร้อยเลย เห็นไหมน้องน้องอ่ะนั่งลงเรียบร้อยทั้งสองคนลูก
เอานั่งลงก่อนนั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆอันนี้
นั่งลงให้เรียบร้อยทั้งสองคน นี่ ใครไม่นั่งลงไม่ได้กิน
เอานั่งลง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 เอานั่งลง
อ่ะนั่งลงให้เรียบร้อย
เอานั่งลงดีนั่งลงดีเอานั่งลงดีเออนั่งลงดีเออ่นี่เออนั่งลงดีเออ
เออเก ง เก่งทั้งสองเลย
เก่งทั้งสองเลย
ว่านอนสอนง่ายทั้งสองค่ะบอกให้นั่งก็นั่งทั้งพี่ทั้งน้องเลยอะ พ่อก็ป้อนให้ทันก็แล้วกัน งวงนั้นก็จะหยิบงวงนี้ก็จะหยิบ ดูพี่จู
แน่ งวงใหญ่ๆนี่ลุกก่อนเพื่อนนี่นี่
พี่จู พี่จูเหรอน้าหนาวพี่หนาวเขาเรียบร้อยนะคะแม่แม่ หนาวเรียบร้อยไหมพ่อ
เรียบร้อยที่สุด
หนาวเรียบร้อยที่ชุดเลย
อะไรเนี่ยคนงวงใหญ่เนี่ย
คนงวงใหญ่เนี่ยคว้าเอาแต่ในมือพ่อ
มาจับแขนจับขาเรา ยัดเข้าปากแล้ว
เนาะหนาวพี่จูพี่จูชอบแย่งตลอดเลย หนาวจะไปฟ้องยายแล้วนะ
น้าจะไปบอกง่ายนะ
เห็นไหมอย่าให้หนาวต้องไปฟ้องยายนะ
วันน้าไปฟ้องง่ายแล้วทิศ
ไปแล้วหนาวไปฟ้องยายแล้วพี่จู
น้าจะฟ้องง่ายแล้ว
หนาวอย่าไปฟ้องยายมาเนี่ยลูกไปฟ้องยายแล้ว
โอ้ย ไปฟ้องง่ายแล้ว
แม่ไปแล้วเด้อไปฟ้องยายแล้วเด้อ
ไปฟ้องง่ายแล้วเห็นโบ
ไปแล้วไงแม่ไปฟ้องยาย
ไปฟ้องง่ายแล้วนะ
ไปฟ้องยายเอาไปแล้ว
อืมอืม อืม
ไปแล้ว
อืม อ่าดู อ่าผู้โชคดีจะได้จับรางวัลเร็วเร็ว
ไปฟ้องยายนู่นใครแม่ดูสิ
เห็นมือไปฟ้องง่ายเลย
ไปฟ้องยาย
ดูมาดู
พี่จูกินเยอะกว่าหนาวตลอดเลยพ่อ มาแล้วมาแล้วไปฟ้องยายแล้วก็มาแล้วพ่อพ่อมานี่แล้ว มาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปฟ้องยายค่ะแม่แม่ มาแล้ว ฟ้องยายว่าอะไรเมื่อกี้ฮะ หนาวฟ้องยายว่าอะไรลูกพ่อ เมื่อกี้เมื่อกี้หนาวไปฟ้องยายแล้วนะ พี่จูพี่จูชอบแย่งตลอดเลย หมดแล้วยัง
มาเร็ว
นี่พี่จูไปแล้วเราแอบสองคนเลยลูก พี่จูไปนู่นละ
นั่งลงลูก นั่งลงลูกนั่งลงเขียวนั่งลงลูก
<laughs>
เขียวนั่งลงลูกเขียว ไอ้เขียวนี่มันขันนะ <laughs> ขัน เขียวนั่งลงลูก
พ่อชอบแกล้งหนาวพี่จู
เขียว ไอ้เขียวนี่ตีได้หรือยัง ตีได้แล้วเขียวตีแล้ว เหรอ
โอ้ยชอบนะคะแม่นมเม็ด
หมื่นสิบหมื่นสิบพัน
อร่อยไหมลูก ออซอออซอ
ว้าวว้าวว้าว
รู้จักออซออยู่เป็นนะเราอ่ะ
โอ้ยพุ่ง
พี่หนาวหัวฟู
พุ่ง พุ่งก็ออกกันนะ
พุงก็ออกพ่อไม่เริ่มรู้จักเสียหนาวเหรอ
อืม
เสียหนาวอ่ะดูพุงสิ พุงปลิ้นแล้วนุ่น พี่จูมัวแต่เล่นอยู่นู่นเสร็จเราเนาะพี่หนาว จ้าแล้วจ้ากันลูกจ้า
เสียงจ้าเสียง จ้าโอ้
เอ้ยเก่งจังเลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนุ่น เห็นเขาสวีทสองคนไม่ได้นะพ่อกอดนะพ่อกอด เห็นพ่อเห็นพ่อหยอกกับหนาวสองคนไม่ได้หรอก ต้องรีบมาค่ะแม่แม่ มาแล้วอย่าหวังว่าจะได้รักกัน อย่าหวังว่าจะได้รักกันนะ มาอีกแล้ว
มาอยู่สองคนอยู่สองคนได้ปะ ไปโอ้ย
โอ้ยไปแล้วไปฟ้องยายอีกแล้ว
อ่ะ ไปเอื่นยายไปบอกยายอีกแล้วถึงได้แล้วเออนี่
โอ้ยหน่วยฟ้องยาย อันนี้หน่วยอะไร
เนี่ย เหนื่อยยังนี่
ฮะ
มาเร็ว
ไปแล้วไปแล้ววิ่งตามพี่ควาน ควานได้อะไรในถุงปุ๋ยอะ โอ้ยเขาเอาผลไม้ไปให้พี่ๆลูก
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อ่ะนั่งลงไม่เมามา
อ่ะนั่งลงบายบายแม่แม่ก่อน
อ่ะนั่งลงบ๊ายบายแม่แม่ก่อนนั่งลงอ่ะอ๋อไปฟ้องยายอีกแล้ว
ไปฟ้องยายอีกแล้วไปอีกแล้วค่ะแม่ กว่าจะจบคลิปฟ้องยายอยู่ประมาณสามรอบ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องจูแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายจ๋าบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปมามีโอ้ช่วงนี้เอ่อยุ่งๆหน่อยนะครับแม่แม่ครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่
บ๊ายบาย
ไม่ได้ลงคลิปบ๊ายบายครับผม